สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Sync Stock ไปยังทุกร้านค้าพร้อมกันนะคะ โดยประโยชน์การใช้งานฟังก์ชันนี้ค่ะ จะช่วยให้ร้านค้าสามารถจัดการสต็อกสินค้าทุกร้านค้าพร้อมกันได้ในกรณีที่ร้านค้ามีสินค้าที่เป็นชนิดเดียวกันและลงขายในหลายแพลตฟอร์มนะคะ แต่จะต้องดำเนินการผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ซึ่งการใช้งานฟังก์ชันนี้นะคะ จะมีข้อควรระวังก็คือ 1. ก่อนเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังแนะนำให้ตั้งค่าจำนวนสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ 2 ค่ะ ต้องดำเนินการจัดการออเดอร์และปรับสต็อกผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ถึงจะสามารถตัดสต็อกสินค้าได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มกันนะคะ ฟังก์ชันการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มค่ะ จะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ตั้งค่า SKU ร้านค้าให้เหมือนกันทุกร้านค้าค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ สร้าง SKU Merchant ในระบบ BigSeller และทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้าค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มสต็อกให้กับ SKU Merchant ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เพิ่มกฎการอัปเดตนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการเพิ่มกฎการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็เปิดสถานะกฎการอัปเดตของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การเปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ ให้เราไปที่ตั้งค่าค่ะ ให้เลือกเป็นการตั้งค่าสินค้าคงคลังนะคะ ให้มาหัวข้อฟีเจอร์สินค้าคงคลังและกดปุ่มเปิดค่ะ ในส่วนนี้นะคะ พอเรากดปุ่มเปิดไปแล้วนะคะ ระบบจะขึ้น pop-up ขึ้นมาค่ะ ว่าให้เราทำการเลือกเป็นแบบใดนะคะ หัวข้อแรกค่ะ ก็คือล็อกสต็อกหลังจากคำสั่งซื้อนะคะ ก็คือหากมีคำสั่งซื้อเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ทำการชำระเงินนะคะ ระบบก็จะล็อกสต็อกให้เลยค่ะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือล็อกสต็อกหลังจากคำสั่งซื้อมีการชำระเงินแล้วนะคะคำสั่งซื้อที่เป็น COD ค่ะจะถูกล็อกสต็อกหลังจากสั่งซื้อแล้วนะคะ ในส่วนนี้ค่ะร้านค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการให้ระบบล็อกสต็อกแบบใดนะคะพอกดเปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลังไปค่ะ ระบบจะขึ้นตรงนี้เป็นคำว่ากำลังดำเนินการนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะร้านค้าก็จะสามารถซิงค์สต็อกสินค้าแต่ละแพลตฟอร์มได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @BigSeller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ